โรคไตระยะที่1นะคะก็จะเป็นระยะเริ่มต้นที่เราสามารถดูแลไตให้เสื่อมช้าลงได้ หากเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง โรคไตระยะที่1นะคะก็จะเป็นระยะเริ่มต้นที่เราสามารถดูแลไตให้เสื่อมช้าลงได้ หากเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ การที่เราตรวจพบว่าเป็นไตระยะที่1ก็จะหมายถึงการทำงานของไตหรือ egfr นะคะยังคงมากกว่าหรือเท่ากับ 90 แต่มีความผิดปกติทางโครงสร้างหรือการทำงานของไต เช่น มีโปรตีนหรือเม็ดเลือดแดงรั่วมากับปัสสาวะต่อเนื่องมากกว่า 3 เดือน หรือพบความผิดปกติของโครงสร้างไตนะคะ จากการอัลตราซาวด์ค่ะ เราควรเริ่มดูแลตัวเองนะคะ อย่างจริงจังตั้งแต่การดูแลอาหาร 1. ลดเค็ม อาหารเค็มโซเดียมสูงจะมีผลต่อการทำงานของไตโดยตรง ควรหลีกเลี่ยงอาหารหมักดอง เช่น ปลาร้า ปลาเค็ม ไข่เค็ม อาหารแปรรูป หรืออาหารที่ต้องปรุงเยอะๆ หากปรุงเองก็ให้ใช้ซีอิ๊วหรือน้ำปลานะคะ ไม่เกิน 1 ช้อนชาต่อมื้อ และเลี่ยงการปรุงเพิ่ม อาจจะหันมาปรุงรสเปรี้ยวจากมะนาว เผ็ดจากพริกสด แต่ก็ไม่ควรทานรสจัดจนเกินไปค่ะ 2. ควบคุมโปรตีน ไตระยะต้นๆ เรายังทานโปรตีนได้ใกล้เคียงคนปกติค่ะ ก็คือ 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน ควรเลือกทานโปรตีนคุณภาพดี เช่น ไข่ขาว เนื้อปลา หรืออกสันในไก่ค่ะ และไม่จำเป็นต้องเสริมอาหารโปรตีน เพราะแม้ว่าเป็นโปรตีนที่ดี แต่ถ้ากินโปรตีนเยอะเกินไปก็จะเป็นภาระการทำงานของไตได้ 3. ควบคุมไขมัน แม้ว่าไขมันนะคะ จะไม่ได้ทำร้ายไตของเราโดยตรง แต่จะส่งผลต่อหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญค่ะ แล้วก็ทำงานนะคะ สัมพันธ์กับไตของเรา ควรหลีกเลี่ยงของทอด อาหารมันๆ และก็อาหารผัดๆนะคะ ให้เลือกปรุงด้วย ต้ม นึ่ง อบ และควรควบคุมไขมันไตรกลีเซอไรด์โดยลดอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล เช่น ข้าวเหนียว เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมปังและขนมหวานต่างๆ ค่ะ 4. ควบคุมโรคร่วมอื่น หากเป็นเบาหวานนะคะ ก็ควรรักษา HbA1c ให้ไม่เกิน 6% และถ้ามีความดันสูงก็ควรคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ รวมถึงมีการตรวจติดตามค่าต่างๆ ตามที่คุณหมอนัดอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งเริ่มดูแลเร็วนะคะ ก็มีโอกาสที่ไตจะกลับไปปกติได้ 5. หลีกเลี่ยงการทานยาแก้ปวด โดยเฉพาะยาแก้ปวดที่จัดอยู่ในกลุ่ม NSAID ค่ะ อย่างไอบูโปรเฟน นาพรอกเซน ไดโคลฟีเนกซึ่งหากทานต่อเนื่องนานๆนะคะ ก็จะมีผลต่อการทำงานของไตได้ หากมีความจำเป็นต้องทานแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ไม่ควรที่จะซื้อยามากินเองค่ะ 6. อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอ วันละประมาณ 8-10 แก้ว น้ำเปล่าสะอาดๆนะคะ ก็จะช่วยสนับสนุนการทำงานของไตได้ดีทำให้ไตกรองสารพิษออกจากเลือด และขับสารพิษออกจากปัสสาวะได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และถ้าหากใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลการทำงานของไต ระดับน้ำตาลในเลือด แนะนำ UMI ค่ะ เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกา และผ่านอย.ในไทย หากใครสนใจ UMI ต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งซื้อ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ